ค่ำคืนนั้นดวงจันทร์ส่องแสงเรืองรองเหนือเมืองชายทะเลเล็กๆ ลมทะเลพัดโชยกลิ่นเค็มฉุนจางๆลอยมากระทบจมูก บ้านไม้เก่าแก่ตั้งตระหง่านเงามืดทอดยาวบนพื้นทราย แสงเทียนในงานแต่งงานสั่นไหวราวกับรู้ถึงโศกนาฏกรรมที่กำลังมา นางสาวน้ำผึ้งสาวงามวัย 25 ยืนนิ่งในชุดเจ้าสาว ชุดผ้าไหมสีขาวสะท้อนแสงจันทร์ดูบริสุทธิ์ราวเทวี นายธนาสามีหนุ่มหล่อยิ้มกว้างขณะจับมือเธอ แต่ยิ้มนั้นแฝงความเย็นชาดวงตาคมกริบจ้องมองน้ำผึ้ง แขกในงานหัวเราะร้องเพลงเสียงดังกลบคลื่นทะเล แก้วไวน์กระทบกันเสียงกรุ้งกริ้งดังก้องในค่ำคืน น้ำผึ้งรู้สึกหนาวแม้ลมทะเลจะอุ่นและชื้น หัวใจเธอเต้นแรงราวกลองศึกที่ดังในอก มือธนาบีบแน่นฝ่ามือร้อนเผาจนเธอสะดุ้ง เขา whisper คำหวานแต่คำพูดนั้นแหลมคม น้ำผึ้งยิ้มตอบริมฝีปากสั่นเล็กน้อย ในใจเธอรู้สึกถึงพายุที่กำลังก่อตัว งานเลี้ยงดำเนินต่อไปดนตรีดังก้องในบ้านไม้ กลิ่นอาหารทะเลิบอวนผสมกลิ่นดอกมะลิจากพวงมาลัย แขกเต้นรำอย่างสนุกสนานเงาร่างโยกไหวใต้แสงเทียน น้ำผึ้งมองธนาดวงตาเขามีเงามืดซ่อนอยู่ เธอเคยรักเขาความรักที่หวานชื่นเหมือนน้ำผึ้ง แต่คืนนี้ความรักนั้นเริ่มมีรสขม ธนานำเธอขึ้นชั้นสองห้องนอนเจ้าสาวที่จัดไว้ บันไดไม้เก่าส่งเสียงดังเอียดทุกย่างก้าว กลิ่นไม้ชื้นลอยมาผสมกับกลิ่นน้ำมันเครื่องเก่า น้ำผึ้งหยุดชะงักมือจับราวบันไดแน่น หัวใจเต้นเร็วขึ้นราวกับรู้ถึงอันตราย ธนาหันมามองดวงตาเขาวาววับเหมือนสัตว์ป่า เขาพูดเบาๆว่าให้รีบตามมา ประตูห้องนอนเปิดออกเสียงบานพับดังแหลม ห้องมืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์ลอดหน้าต่าง ผ้าม่านสีขาวปลิวไหวราวผีที่ลอยอยู่ในเงา น้ำผึ้งก้าวเข้าไปเท้าเย็นเฉียบสัมผัสพื้นไม้ ธนาปิดประตูเสียงดังตูมเหมือนฝาโลง เขาหันมามองเธอใบหน้าไร้รอยยิ้ม น้ำผึ้งถอยหลังรู้สึกถึงกำแพงเย็นชื้น เขาถามคำถามนั้นคำถามที่เธอหวาดกลัว น้ำผึ้งเงียบไม่กล้าตอบคำถามนั้น เสียงธนาดังขึ้นคำพูดแหลมคมเหมือนมีด เขาก้าวเข้ามาใกล้เงามืดทาบทับร่างเธอ น้ำผึ้งตัวสั่นมือกุมชายผ้าชุดเจ้าสาว กลิ่นน้ำหอมของธนาผสมกลิ่นเหล้าจางๆ หัวใจเธอเต้นแรงราวจะทะลุออกจากอก ธนาจับแขนเธอแรงจนเจ็บเหมือนถูกบีบ เขาถามซ้ำคำถามที่เหมือนคำพิพากษา น้ำผึ้งหลบตาน้ำตาเริ่มคลอในดวงตา เสียงคลื่นทะเลดังก้องราวกำลังร้องไห้ ธนาปล่อยแขนเธอเดินไปที่หน้าต่าง แสงจันทร์ส่องใบหน้าเขาดูโหดร้ายและเย็นชา เขาพูดถึงความบริสุทธิ์คำพูดที่หนักอึ้ง น้ำผึ้งรู้สึกถึงความหนาวเย็นในกระดูก เธอพยายามอธิบายแต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ ธนาหันกลับมามือกำแน่นจนเส้นเลือดปูด เขาก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาแดงก่ำด้วยความโกรธ น้ำผึ้งถอยหลังขาแข้งสั่นจนแทบล้ม กำแพงเย็นชื้นสัมผัสหลังไร้หนทางหนี เสียงจากงานเลี้ยงด้านล่างจางหายไปในความมืด มีเพียงเสียงลมหายใจของธนาดังหนักหน่วง น้ำผึ้งรู้สึกถึงอันตรายราวพายุที่ใกล้เข้ามา ธนายกมือขึ้นน้ำผึ้งกรีดร้องในใจ แต่ไม่มีเสียงหลุดออกมาความกลัวล็อกคอเธอ แสงจันทร์ส่องมือเขาเงาดำทมิฬน่าสะพรึงกลัว น้ำผึ้งหลับตารอคอยสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง แต่แล้วเสียงดังสนั่นจากชั้นล่าง ทุกอย่างหยุดชะงักธนาหันไปมองประตู น้ำผึ้งลืมตาหัวใจเต้นระรัวด้วยความหวัง เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากงานเลี้ยงที่เคยสนุกสนาน ธนาวิ่งไปที่ประตูเปิดมันออกอย่างแรง น้ำผึ้งยืนนิ่งมองตามเงาร่างของเขา เสียงโกลาหลลอยมาผสมกับกลิ่นควันจางๆ บางสิ่งกำลังเกิดขึ้นความโกลาหลลบงานแต่งงาน น้ำผึ้งก้าวไปที่หน้าต่างมองลงไปด้านล่าง แสงไฟจากงานเลี้ยงดับลงเหลือเพียงความมืด เงาคนวิ่งวุ่นวายราวมดที่แตกรัง กลิ่นควันหนาขึ้นลอยมาพร้อมลมทะเล น้ำผึ้งหันกลับมามองห้องที่ว่างเปล่า ธนาหายไปแล้วทิ้งเธอไว้กับความเงียบ หัวใจเธอยังเต้นแรงแต่ความกลัวเปลี่ยนไป บางสิ่งเลวร้ายกำลังเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ในห้องนี้ น้ำผึ้งก้าวไปที่ประตูมือสั่นขณะจับลูกบิด พื้นไม้เย็นเฉียบสัมผัสเท้าเปลือยของเธอ เธอเปิดประตูเสียงบานพับดังแหลมอีกครั้ง บันไดมืดมิดรออยู่ราวปากถ้ำที่ลึกล้ำ น้ำผึ้งก้าวลงไปขั้นบันไดส่งเสียงเอียด กลิ่นควันหนาขึ้นผสมกลิ่นโลหิตจางๆ หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นราวกลองที่ดังไม่หยุด เธอรู้สึกถึงความตายลอยอยู่ในอากาศ เมื่อถึงชั้นล่างความเงียบเข้ามาครอบงำ แสงเทียนดับหมดเหลือเพียงแสงจันทร์สลัว เงาคนยืนนิ่งมองมาที่น้ำผึ้ง ดวงตาคู่นั้นเย็นชาราวกับไม่ใช่มนุษย์ น้ำผึ้งหยุดชะงักลมหายใจติดขัดในลำคอ กลิ่นโลหิตเข้มข้นลอยมาจากมุมมืด บางสิ่งเปียกชื้นสัมผัสเท้าเธอ เธอมองลงไปพื้นไม้เปื้อนคราบแดงเข้ม หัวใจเธอหยุดเต้นชั่วขณะความกลัวกลายเป็นความจริง ร่างนอนคว่ำอยู่มือยังกุมพวงมาลัย น้ำผึ้งกรีดร้องเสียงดังก้องในความมืด แต่ไม่มีใครตอบมีเพียงเงามืดที่เคลื่อนไหว น้ำผึ้งถอยหลังขาแข้งสั่นจนแทบล้ม เงาคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ถือบางสิ่งในมือ แสงจันทร์ส่องแวววาวใบมีดเปื้อนคราบแดง น้ำผึ้งหันหลังวิ่งใจเต้นระรัวด้วยความกลัว บันไดไม้ดังเอียดราวกับร้องให้ตามเธอ กลิ่นควันและโลหิตไล่ตามเธอไม่หยุด น้ำผึ้งวิ่งขึ้นชั้นบนมุ่งไปยังห้องนอน ประตูปิดดังตูมเธอล็อกมันด้วยมือสั่น หัวใจเต้นแรงราวจะระเบิดในอก เสียงฝีเท้าดังตามมาช้าแต่หนักแน่น น้ำผึ้งมองไปรอบๆหาทางหนีจากห้องนี้ หน้าต่างเปิดอยู่ผ้าม่านปลิวไหวในลม ลมทะเลพัดเข้ามากลิ่นเค็มผสมกลิ่นเลือด น้ำผึ้งก้าวไปที่หน้าต่างมองลงไปด้านล่าง ความมืดกลืนทุกสิ่งเหลือเพียงเงามืด เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาประตูดังเมื่อถูกกระแทก น้ำผึ้งหันกลับมาเงาดำยืนอยู่ที่ประตู ดวงตาคู่นั้นจ้องมองราวจะกลืนกินวิญญาณ น้ำผึ้งรู้สึกถึงความตายใกล้เข้ามาทุกขณะ แต่แล้วเสียงดังสนั่นจากด้านนอก ไฟลุกโชนที่ชั้นล่างแสงส้มสว่างจ้า น้ำผึ้งหันมองเงาดำนั้นหายไปแล้ว ควันพุ่งเข้ามากลิ่นฉุนแสบจมูก น้ำผึ้งไอแรงรู้สึกถึงความร้อนที่ใกล้เข้ามา เธอต้องหนีแต่ทางไหนคือทางรอด ประตูถูกกระแทกอีกครั้งเสียงดังราวฟ้าผ่า น้ำผึ้งมองไปที่หน้าต่างลมทะเลยังพัดแรง หัวใจเธอเต้นระรัวความหวังริบหรี่ลงทุกวินาที เงามืดนั้นยังอยู่ซ่อนอยู่ในควันและความมืด น้ำผึ้งรู้ว่าค่ำคืนนี้ยังไม่จบลง ควันหนาทึบลอยเข้ามากลิ่นฉุนแสบจมูกน้ำผึ้ง ไฟลุกโชนด้านล่างแสงส้มสว่างวาบในความมืด เสียงไม้ไม่ดังเปรี้ยราวกระดูกที่แตกหัก น้ำผึ้งยืนนิ่งที่หน้าต่างหัวใจเต้นระรัว ลมทะเลพัดแรงกลิ่นเค็มผสมกลิ่นควันร้อน ผ้าม่านขาวปลิวไหวราววิญญาณที่ร้องเรียก ประตูถูกกระแทกอีกครั้งเสียงดังสนั่นเหมือนฟ้าผ่า น้ำผึ้งหันมองเงาดำนั้นยังอยู่ที่นั่น ดวงตาคู่นั้นจ้องเธอผ่านควันที่หนาทึบ เธอรู้สึกถึงความตายลอยอยู่ในอากาศร้อน มือสั่นขณะจับขอบหน้าต่างไม้ชื้นเย็นเฉียบ ด้านล่างคือความมืดเงาคนวิ่งวุ่นวาย เสียงกรีดร้องจางหายกลบด้วยเสียงไฟที่โหมกระหน่ำ น้ำผึ้งสูดหายใจลึกควันทำให้ไอหนัก เธอต้องหนีแต่ทางไหนคือทางรอด เงาดำก้าวเข้ามาใบมีดในมือวาวับ น้ำผึ้งตัดสินใจก้าวขึ้นขอบหน้าต่าง ลมพัดผมเธอราวจะฉุดรั้งไว้ เธอกระโดดลงไปพื้นทรายนุ่มรับร่าง ความเจ็บแปลบที่ข้อเท้าแต่เธอไม่หยุด น้ำผึ้งวิ่งออกไปมุ่งหน้าสู่ชายหาด ทรายเย็นสัมผัสเท้าเปลือยเม็ดทรายฝังผิว คลื่นทะเลซัดฝั่งเสียงดังกลบฝีเท้าเธอ กลิ่นน้ำเค็มฉุนผสมกลิ่นควันจากบ้าน น้ำผึ้งหันมองบ้านไม้กลายเป็นกองเพลิง แสงไฟส้มแดงสะท้อนบนผิวน้ำทะเล เงาคนยืนที่หน้าต่างมองตามเธอจากชั้นบน น้ำผึ้งตัวสั่นหัวใจเต้นแรงด้วยความกลัว เธอวิ่งต่อไปชายหาดที่มืดมิด ต้นมะพร้าวโยกไหวเสียงใบไม้ดังกรอบแกรบ เงาของต้นไม้ทอดยาวราวผีที่ตามหลอก น้ำผึ้งสะดุดรากไม้ล้มลงบนทรายเปียก มือสัมผัสของหนาวเย็นกลิ่นคาวแปลกๆลอยมา เธอมองลงไปมือเปื้อนคราบแดงเข้ม น้ำผึ้งกรีดร้องเสียงดังก้องในความเงียบ คราบเลือดนั้นไม่ใช่ของเธอแต่ของใคร เธอถอยหลังมองรอบตัวด้วยความหวาดกลัว เงามืดเคลื่อนไหวซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ไกลๆ น้ำผึ้งลุกขึ้นขาแข้งสั่นแต่ต้องวิ่ง เสียงฝีเท้าดังตามมาหนักแน่นและรวดเร็ว กลิ่นโลหิตจางๆลอยมากับลมทะเล น้ำผึ้งวิ่งเข้าไปในป่าชายเลนใกล้ชายหาด รากไม้ชื้นลื่นสัมผัสเท้าเธอราวงู กลิ่นโคลนเหม็นผสมกลิ่นใบไม้เน่าเปื่อย กิ่งไม้ขูดผิวเธอเจ็บแปลบแต่ไม่หยุด น้ำผึ้งได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมในความมืด เธอหยุดชะงักหายใจถี่ราวเครื่องจักร เสียงฝีเท้าข้างหลังเงียบลงแต่ความกลัวยังอยู่ น้ำผึ้งก้มมองมือยังเปื้อนเลือดเหนียว ใจเธอเต้นแรงคำถามผุดขึ้นในหัว เลือดนี้มาจากไหนใครตายในค่ำคืนนี้ เธอเดินต่อไปก้าวระวังบนพื้นโคลน แสงจันทร์ส่องลอดใบไม้สร้างเงาราวผีหลอก น้ำผึ้งเห็นกระท่อมเล็กๆซ่อนอยู่ในป่า กระท่อมไม้ผุพังหลังคามุงจากเก่าๆ กลิ่นน้ำมันเครื่องลอยมาผสมกลิ่นโคลนชื้น น้ำผึ้งก้าวเข้าไปใกล้หัวใจเต้นแรงขึ้น ประตูกระท่อมแง้มอยู่เสียงบานพับดังเอียด เธอผลักประตูมืดสนิทข้างในเหมือนหลุมศพ น้ำผึ้งหยุดชะงักรู้สึกถึงสายตาคู่หนึ่ง บางคนอยู่ในนั้นซ่อนอยู่ในเงามืด เธอถอยหลังเท้าสัมผัสโคลนลื่นอีกครั้ง เสียงเคลื่อนไหวดังขึ้นจากภายในกระท่อม น้ำผึ้งหันหลังวิ่งไม่สนใจโคลนที่กระเด็น กิ่งไม้ขูดแขนเธอเลือดซึมออกจากผิว กลิ่นโลหิตของตัวเองผสมกับกลิ่นป่าชื้น น้ำผึ้งสะดุดล้มอีกครั้งหน้าขมำในโคลน โคลนเหนียวติดหน้ากลิ่นเหม็นทำให้คลื่นไส้ เธอเงยหน้าขึ้นเห็นเงาดำยืนอยู่ข้างหน้า น้ำผึ้งกรีดร้องแต่เสียงแหบแห้งในลำคอ เงานั้นก้มลงใบหน้าซ่อนอยู่ในเงา มือหนาจับแขนเธอแรงจนเจ็บเหมือนถูกบีบ น้ำผึ้งดิ้นรนแต่พลังหมดไปจากร่าง เขาพูดเบาๆเสียงคุ้นเคยแต่เย็นชา น้ำผึ้งชะงักหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ เสียงนั้นไม่ใช่ธนาแต่คุ้นเคยอย่างประหลาด เธอมองดวงตาคู่นั้นแสงจันทร์ส่องวาบชั่วครู่ ใบหน้านั้นทำให้ใจเธอเย็นวาบราวตกนรก เขาคือคนที่เธอรู้จักแต่ไม่ควรอยู่ที่นี่ น้ำผึ้งพยายามพูดแต่คำพูดติดในลำคอ เขายิ้มเยาะมือยังจับแขนเธอแน่น กลิ่นเหล้าจางๆลอยมาจากลมหายใจเขา น้ำผึ้งรู้สึกถึงอันตรายหนักหน่วงกว่าเดิม เขาลากเธอกลับไปที่กระท่อมมืดมิดนั้น น้ำผึ้งดิ้นรนแต่ร่างกายอ่อนแรงเกินต้าน พื้นไม้กระท่อมเย็นสัมผัสหลังเธอราวน้ำแข็ง กลิ่นน้ำมันและเลือดลอยอบอวลในอากาศ น้ำผึ้งมองรอบๆเห็นเงาของมีดบนผนัง ใจเธอเต้นระรัวคิดถึงธนาที่หายไป เขาคนนี้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเลือดบนมือเธอ น้ำผึ้งถามด้วยเสียงสั่นเขาเพียงยิ้มตอบ ยิ้มนั้นทำให้ขนลุกราวปีศาจในร่างมนุษย์ เขานั่งลงข้างเธอถือขวดเหล้าเก่าๆ กลิ่นแอลกอฮอล์ผสมกลิ่นเหงื่อและโคลน เขาพูดถึงอดีตคำพูดที่หนักอึ้ง น้ำผึ้งฟังเงียบดวงตาเบิกกว้างด้วยความกลัว เขารู้ความลับของเธอสิ่งที่เธอซ่อนไว้ ความลับที่ธนาโกรธในคืนแต่งงานนี้ น้ำผึ้งตัวสั่นน้ำตาคลอในดวงตา เขาหัวเราะเบาๆเสียงแหบดังก้องในกระท่อม น้ำผึ้งมองไปที่ประตูหวังหาทางหนี แต่ร่างกายหนักอึ้งราวถูกโซ่ล่ามไว้ เขายกขวดเหล้าดื่มคราบแดงเปื้อนปาก น้ำผึ้งมองคราบนั้นใจเย็นวาบอีกครั้ง ไม่ใช่เหล้าแต่เป็นเลือดที่เปื้อนเขา เธอกรีดร้องในใจแต่ร่างกายนิ่งสนิท เขาหันมามองดวงตาวาววับเหมือนสัตว์ป่า น้ำผึ้งรู้ว่าเขาคืออันตรายไม่ใช่ผู้ช่วย เสียงจากป่าดังขึ้นคล้ายฝีเท้าคนอื่น น้ำผึ้งเงยหน้าหัวใจจุดประกายความหวัง เขาหยุดชะงักหันมองไปที่ประตู เงาดำอีกเงาหนึ่งปรากฏที่ช่องประตู น้ำผึ้งมองเงานั้นหัวใจเต้นแรงขึ้น กลิ่นควันจากบ้านไม้ลอยมาถึงกระท่อม ไฟยังลุกไหม้ไกลออกไปในความมืด น้ำผึ้งรู้สึกถึงความโกลาหลรอบตัวเธอ เงาใหม่นี้คือใครศัตรูหรือมิตรกันแน่ เขาคนแรกขยับตัวถือมีดในมือแน่น น้ำผึ้งถอยหลังชนผนังไม้ที่ผุพัง กลิ่นเลือดและควันกลบทุกอย่างในอากาศ เงาใหม่ก้าวเข้ามาแสงจันทร์ส่องใบหน้า น้ำผึ้งอ้าปากค้างใจหยุดเต้นชั่วขณะ ใบหน้านั้นไม่ควรอยู่ที่นี่ในคืนนี้ ความจริงเริ่มปรากฏแต่ยิ่งทำให้สับสน น้ำผึ้งรู้ว่าค่ำคืนนี้ยังไม่จบ บางสิ่งเลวร้ายกว่าเดิมกำลังรออยู่ข้างหน้า น้ำผึ้งจ้องหน้าเงาดำใหม่ใจเต้นระรัวราวกลองศึก ใบหน้านั้นคือลุงชายคนงานเก่าของบ้านไม้ กลิ่นควันจากไฟไม่ยังลอยอบอวลในอากาศ ลุงชายยืนนิ่งดวงตาแดงก่ำสะท้อนแสงจันทร์ น้ำผึ้งถอยหลังชนผนังกระท่อมที่ผุพัง ผู้ชายคนแรกหันมองมีดในมือสั่นเล็กน้อย กลิ่นเลือดและน้ำมันลอยผสมกับเหงื่อของเขา ลุงชายพูดเสียงต่ำคำพูดหนักแน่นน่าสะพรึงกลัว เขารู้ความลับของน้ำผึ้งความลับที่ธนาเกลียด น้ำผึ้งตัวสั่นคำถามผุดขึ้นในใจ ลุงชัยรู้ได้อย่างไรเรื่องที่เธอซ่อนไว้ ผู้ชายคนแรกหัวเราะเสียงแหบดังก้องในกระท่อม เขาพูดถึงธนาคำพูดเต็มไปด้วยความแค้น น้ำผึ้งมองทั้งสองความสับสนกลายเป็นความกลัว พื้นไม้เย็นเฉียบสัมผัสหลังเธอราวน้ำแข็ง กลิ่นโคลนจากป่าชายเลนลอยเข้ามาผ่านช่องประตู ลุงชัยก้าวเข้ามามือถือตะเกียงเก่าๆ แสงสลัวจากตะเกียงส่องเงามืดบนผนังไม้ น้ำผึ้งเห็นรอยเลือดเปื้อนบนเสื้อลุงชัย ใจเธอหยุดเต้นชั่วขณะความจริงเริ่มชัดเจน ลุงชัยพูดถึงคืนนั้นคืนที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป น้ำผึ้งจำได้ดีค่ำคืนที่เธอพบธนาครั้งแรก กลิ่นดอกมะลิจากงานมั่นยังติดอยู่ในความทรงจำ แต่ลุงชัยรู้มากกว่านั้นเรื่องที่เธอไม่เคยบอก เขาพูดถึงชายอีกคนชายที่น้ำผึ้งลืมไป น้ำผึ้งตัวแข็งทื่อหัวใจเย็นวาบเหมือนตกนรก ผู้ชายคนแรกก้าวเข้ามามีดในมือวาวับ เขาพูดชื่อนั้นชื่อที่น้ำผึ้งกลัว ชื่อของชายที่เคยรักก่อนธนาจะเข้ามา น้ำผึ้งส่ายหน้าน้ำตาไหลลงแก้มเปื้อนโคลน ลุงชัยยิ้มเยาะแสงตะเกียงส่องฟันเหลือง กลิ่นน้ำมันจากตะเกียงผสมกลิ่นเลือดในอากาศ น้ำผึ้งรู้สึกถึงอันตรายรอบตัวราวกับกำแพง ผู้ชายคนแรกก้าวใกล้มีดชี้ตรงมาที่เธอ น้ำผึ้งกรีดร้องเสียงดังก้องในกระท่อม เธอดิ้นรนล้มลงบนพื้นไม้เปียกชื้น โคลนและเลือดติดตัวกลิ่นคาวแสบจมูก ลุงชัยจับแขนเธอแรงจนเจ็บเหมือนถูกบีบ เขาลากเธอออกไปสู่ป่าชายเลนที่มืดมิด กิ่งไม้ขูดผิวเธอเจ็บแปลบราวถูกกรีด กลิ่นโคลนเหม็นเน่าลอยขึ้นทุกย่างก้าว น้ำผึ้งพยายามดิ้นแต่แรงหมดจากร่างกาย ผู้ชายคนแรกเดินตามมีดยังอยู่ในมือ แสงจันทร์ส่องทางรากไม้โยงใยเหมือนกับดัก น้ำผึ้งเห็นแสงไฟไกลๆจากบ้านไม้ที่ไหม้ ควันหนยังลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าดำมืด เสียงคลื่นทะเลดังก้องราวร้องไห้ให้โศกนาฏกรรม ลุงชัยหยุดเดินตรงโคนต้นมะพร้าวใหญ่ เขาขุดพื้นโคลนมือเปื้อนดินและเลือด น้ำผึ้งมองด้วยความกลัวหัวใจเต้นแรงขึ้น บางสิ่งถูกฝังที่นี่สิ่งที่เธอไม่อยากรู้ ผู้ชายคนแรกยิ้มมองน้ำผึ้งด้วยดวงตาเย็นชา เขาพูดถึงความตายคำพูดที่หนักอึ้ง ลุงชัยขุดต่อไปดินโคลนกระเด็นไปรอบๆ กลิ่นดินชื้นผสมเลือดทำให้น้ำผึ้งคลื่นไส้ บางสิ่งปรากฏขึ้นผ้าขาวเปื้อนคราบแดง น้ำผึ้งอ้าปากค้างหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ผ้านั้นคุ้นตาชุดเจ้าสาวเหมือนของเธอ แต่ไม่ใช่ของเธอใจเธอรู้ทันที ลุงชัยดึงผ้าขึ้นเผยบางสิ่งที่น่าสยดสยอง น้ำผึ้งกรีดร้องเสียงดังกลบเสียงคลื่น ร่างนอนนิ่งในหลุมดวงตาเบิกกว้างไร้วิญญาณ กลิ่นเน่าเปื่อยลอยมาผสมกับกลิ่นโคลนชื้น น้ำผึ้งถอยหลังขาแข้งสั่นจนแทบล้ม ผู้ชายคนแรกหัวเราะ เสียงดังราวปีศาจ ลุงชัยพูดชื่อนั้น ชื่อที่น้ำผึ้งกลัว ร่างนั้นคือเขาชายที่เธอเคยรัก น้ำผึ้งรู้สึกโลกหมุนความจริงฉีกใจเธอ ธนารู้เรื่องนี้ความลับที่นำไปสู่ความโกรธ ลุงชัยมองน้ำผึ้งดวงตาเต็มไปด้วยความแค้น เขาพูดถึงการทรยศคำพูดที่แหลมคม น้ำผึ้งส่ายหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด เธอไม่รู้เรื่องนี้ไม่รู้ว่านำไปสู่ความตาย ผู้ชายคนแรกก้าวเข้ามามีดยกขึ้นพร้อมลงมือ น้ำผึ้งวิ่งหนีดิ้นรนผ่านรากไม้ลื่น กิ่งไม้ขูดแขนเธอเลือดซึมผสมโคลนเปียก กลิ่นเลือดของตัวเองลอยมากับลมทะเล เสียงฝีเท้าดังตามมาหนักแน่นและรวดเร็ว น้ำผึ้งสะดุดล้มหน้าขมำในโคลนชื้น โคลนติดหน้าเธอกลิ่นเหม็นทำให้หายใจลำบาก เธอเงยหน้าขึ้นเห็นเงาดำของทั้งสอง ลุงชัยถือตะเกียงแสงส่องใบหน้าดุร้าย ผู้ชายคนแรกยกมีดแสงจันทร์สะท้อนคมมีด น้ำผึ้งกรีดร้องแต่เสียงจมอยู่ในลำคอ เธอคลานถอยหลังมือสัมผัสโคลนและรากไม้ บางสิ่งแข็งขูดมือราวของมีคมซ่อนอยู่ น้ำผึ้งคว้ามันขึ้นเป็นมีดเก่าเปื้อนสนิม ใจเธอเต้นระรัวความหวังจุดขึ้นเล็กน้อย เธอถือมีดแน่นมือสั่นแต่ตาไม่ละ ลุงชัยก้าวเข้ามามองมีดในมือเธอ เขาหัวเราะเยาะเสียงดังก้องในป่ามืด ผู้ชายคนแรกหยุดชะงักมองน้ำผึ้งด้วยความประหลาดใจ น้ำผึ้งยืนขึ้นขาแข้งสั่นแต่ใจเด็ดเดี่ยว เธอชูมีดขึ้นราวนักรบที่สิ้นหวัง กลิ่นโคลนและเลือดยังลอยอบอวลรอบตัว ลุงชัยก้าวเข้ามาไม่สนใจมีดในมือเธอ น้ำผึ้งถอยหลังสะดุดรากไม้เกือบล้ม มีดหลุดจากมือตกลงในโคลนชื้น น้ำผึ้งรู้สึกสิ้นหวังหัวใจจมสู่ความมืด ผู้ชายคนแรกก้าวเข้ามามีดในมือพร้อมลงมือ แต่แล้วเสียงดังสนั่นจากป่าชายเลนด้านหลัง ทุกคนหยุดชะงักหันมองไปในความมืด แสงไฟฉายสว่างวาบตัดผ่านพุ่มไม้หนาที่ยอ เสียงฝีเท้าดังใกล้หนักแน่นและเร่งรีบ น้ำผึ้งรู้สึกถึงความหวังผุดขึ้นในอกอีกครั้ง ลุงชัยหันมองผู้ชายคนแรกถอยหลัง เงาใหม่ปรากฏขึ้นถือไฟฉายในมือ น้ำผึ้งมองเงานั้นหัวใจเต้นด้วยความสับสน ใบหน้านั้นคุ้นเคยแต่ไม่ควรอยู่ที่นี่ กลิ่นควันจากบ้านไม้ลอยมาผสมกลิ่นป่า น้ำผึ้งรู้สึกถึงความโกลาหลรอบตัวยิ่งหนักหน่วง เงาใหม่พูดขึ้นเสียงดังชัดในความเงียบ ชื่อของธนาหลุดจากปากของเขา น้ำผึ้งอ้าปากค้างความจริงยิ่งซับซ้อน ธนาอยู่ที่ไหน หรือเขาคือเงาดำนี้ ลุงชัยถอยหลังตะเกียงในมือสั่นเล็กน้อย ผู้ชายคนแรกยกมีดมองเงาใหม่ด้วยความโกรธ น้ำผึ้งยืนนิ่งใจเต้นระรัวไม่หยุด กลิ่นเลือดและโคลนกลบทุกอย่างในอากาศ เงาใหม่ก้าวเข้ามาแสงไฟฉายส่องหน้าลุงชัย ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปกลายเป็นความหวาดกลัว น้ำผึ้งรู้สึกถึงพายุความจริงกำลังจะเปิดเผย แต่ค่ำคืนนี้ยังไม่ถึงจุดจบ น้ำผึ้งยืนตัวสั่นแสงไฟฉายส่องใบหน้าลุงชัย กลิ่นควันจากบ้านไม้ลอยผสมกลิ่นโคลนชายเลน เงาใหม่ก้าวเข้ามาเสียงฝีเท้าดังหนักบนพื้น ใบหน้าของเขาเผยออกแสงจันทร์ส่องความจริง น้ำผึ้งอ้าปากค้างหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ เขาคือเอกสหายเก่าของธนา กลิ่นเหงื่อและยางไม้ลอยจากตัวเขามา ลุงชัยถอยหลังดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ผู้ชายคนแรกกำมีดมองเอกด้วยความโกรธ น้ำผึ้งรู้สึกถึงพายุความจริงกำลังปะทุ เอกพูดถึงธนาเสียงดังชัดในความมืด เขารู้เรื่องราวความลับที่น้ำผึ้งซ่อน กลิ่นโลหิตจางๆลอยจากร่างในหลุม น้ำผึ้งมองหลุมนั้นร่างชายเก่ายังนอนนิ่ง ใจเธอเต้นระรัวความสับสนกลายเป็นความกลัว เอกหันมองน้ำผึ้งดวงตาวาววับเหมือนสัตว์ป่า เขาพูดถึงการทรยศคำพูดที่แหลมคม น้ำผึ้งสายหน้าน้ำตาไหลลงแก้มเปื้อนโคลน เธอไม่รู้เรื่องนี้ไม่รู้ว่าใครฆ่าเขา ลุงชัยตะโกนขึ้นเสียงแหบดังก้องในป่า เขากล่าวหาเอกว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง กลิ่นควันหนาขึ้นลอยจากบ้านไม้ที่ไหม้ แสงไฟส้มแดงสะท้อนบนใบไม้ชายเลน น้ำผึ้งถอยหลังเท้าสัมผัสโคลนลื่น ผู้ชายคนแรกก้าวเข้ามามีดในมือพร้อมลงมือ เอกยกมือขึ้นถือปืนเก่าในมือ น้ำผึ้งกรีดร้องเสียงดังกลบเสียงคลื่น ปืนนั้นสั่นเล็กน้อยแสงจันทร์สะท้อนโลหะ ลุงชัยหยุดชะงักใบหน้าซีดเผือดด้วยความกลัว เอกยิ้มย่อเสียงหัวเราะเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง เขาพูดถึงคืนนั้นคืนที่ทุกอย่างเริ่มต้น น้ำผึ้งจำได้ดีความรักที่เคยหวานชื่น กลิ่นดอกมะลิจากงานมั่นยังหลอกหลอนใจเธอ เอกรู้เรื่องนั้นความลับที่ธนาเกลียด น้ำผึ้งตัวสั่นหัวใจเย็นวาบราวตกนรก เขาพูดชื่อชายนั้นชายที่ตายในหลุม น้ำผึ้งมองร่างนั้นชุดเจ้าสาวเปื้อนเลือด แต่แล้วความจริงผุดขึ้นราวฟ้าผ่ากลางใจ ชายในหลุมไม่ใช่เขาผู้ที่เธอเคยรัก น้ำผึ้งมองใกล้ขึ้นใบหน้าไม่ใช่คนที่คิด ร่างนั้นคือธนาสามีของเธอเอง น้ำผึ้งกรีดร้องเสียงดังก้องในป่ามืด หัวใจเธอแตกสลาย ความจริงฉีกวิญญาณ กลิ่นเลือดและโคลนกลบทุกอย่างในอากาศ เอกหันมองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความลับ เขาพูดถึงการแก้แค้นแผนการที่ซ่อนมานาน ลุงชัยตะโกนอีกครั้งกล่าวหาเอกว่าโหดร้าย ผู้ชายคนแรกก้าวถอยมีดในมือสั่นเล็กน้อย น้ำผึ้งมองธนาร่างนอนนิ่งในหลุมโคลน เลือดเปื้อนชุดเจ้าสาวราวสัญลักษณ์แห่งโศกนาฏกรรม น้ำผึ้งรู้สึกถึงความหนาวลึกเข้าไปในกระดูก เอกก้าวเข้ามาปืนในมือชี้ไปที่ลุงชัย เขาพูดถึงน้ำผึ้งความลับที่เธอไม่เคยบอก เธอเคยรักชายอื่นก่อนธนาจะเข้ามา แต่ชายนั้นหายไปทิ้งปริศนาไว้ในใจ น้ำผึ้งสายหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับชายที่เธอรัก เอกยิ้มมุมปากบอกว่าเขาคือผู้รู้ กลิ่นยางไม้และเหงื่อลอยจากตัวเขาอีกครั้ง ลุงชัยพยายามวิ่งแต่สะดุดรากไม้ล้มลง โคลนกระเด็นเปื้อนหน้ากลิ่นเหม็นแสบจมูก น้ำผึ้งยืนนิ่งขาแข้งสั่นจนแทบล้ม เอกก้าวไปหาลุงชัยปืนยังชี้อยู่นิ่ง เขาพูดถึงคืนนั้นคืนที่น้ำผึ้งพบชายคนนั้น กลิ่นดอกมะลิและทะเลยังติดอยู่ในความทรงจำ แต่เอกรู้มากกว่านั้นเรื่องที่ไม่มีใครพูด น้ำผึ้งรู้สึกถึงความจริงใกล้เข้ามาทุกขณะ ผู้ชายคนแรกทิ้งมีดวิ่งหนีเข้าป่ามืด เสียงฝีเท้าดังจางกลบด้วยเสียงคลื่นทะเล เอกหันมองน้ำผึ้งดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม เขาถามว่าเธอจำได้ไหมชายที่หายไปนาน น้ำผึ้งตัวสั่นความทรงจำผุดขึ้นช้าๆ ชายนั้นคือเอกตัวเขาเองในอดีต น้ำผึ้งอ้าปากค้างหัวใจหยุดเต้นอีกครั้ง กลิ่นควันจากบ้านไม้ลอยมาผสมกลิ่นเลือด เอกยิ้มย่อบอกว่าเขากลับมาแล้ว เขาคือชายที่เธอรักก่อนธนาจะขโมยไป น้ำผึ้งถอยหลังเท้าสัมผัสโคลนและรากไม้ ความจริงนี้หนักหน่วงเดอะกราว น้ำผึ้งรู้สึกถึงความโกลาหลรอบตัวยิ่งรุนแรง เอกก้าวเข้ามาปืนในมือยังไม่ลดลง เขาพูดถึงการแก้แค้นแผนที่วางไว้อย่างรอบคอบ กลิ่นโคลนและเลือดยังลอยอบอวลในอากาศ น้ำผึ้งมองร่างธนาความตายที่ไม่คาดคิด ใจเธอเต้นระรัวคำถามใหม่ผุดขึ้นมา เอกฆ่าธนาหรือมีคนอื่นอยู่เบื้องหลัง ลุงชัยลุกขึ้นพยายามคลานหนีในโคลน เอกกันปืนไปทางเขาเสียงปืนดังสนั่น น้ำผึ้งกรีดร้องเสียงดังกลบเสียงคลื่น ลุงชัยล้มลงเลือดไหลซึมในโคลนชื้น กลิ่นโลหิตเข้มข้นลอยผสมกับกลิ่นควัน น้ำผึ้งวิ่งหนีขาแข้งสั่นแต่ต้องรอด กิ่งไม้ขูดผิวเธอเจ็บแปลบราวถูกกรีด เสียงฝีเท้าของเอกดังตามมาไม่หยุด น้ำผึ้งวิ่งผ่านป่าชายเลนมุ่งสู่ชายหาด ทรายเย็นสัมผัสเท้าเม็ดทรายฝังผิวเจ็บ กล ทรายเย็นสัมผัสเท้าเม็ดทรายฝังผิวเจ็บ กลิ่นทะเลเค็มฉุนลอยผสมกลิ่นควันไหม้ เสียงคลื่นซัดฝั่งดังกลบฝีเท้าของเอก น้ำผึ้งหันมองหลังเงาดำของเขายังตามมา หัวใจเธอเต้นแรงราวจะระเบิดในอก แสงจันทร์ส่องชายหาดสร้างเงาราวผีหลอกหลอน ต้นมะพร้าวโยกไหวเสียงใบไม้ดังกรอบแกรบ น้ำผึ้งสะดุดทรายล้มลงพื้นนุ่มเปียกชื้น มือสัมผัสของหนาวเย็นกลิ่นคาวเลือดจางๆ เธอคลานลุกขึ้นมองหาที่หลบซ่อนตัว ถ้ำเล็กๆปรากฏซ่อนใต้โขดหินชายหาด น้ำผึ้งมุดเข้าไปผนังหินเย็นชื้นสัมผัสผิว กลิ่นน้ำเค็มและสาหร่ายลอยอบอวลในอากาศ เสียงฝีเท้าของเอกดังใกล้เข้ามาทุกขณะ น้ำผึ้งกลั้นหายใจหัวใจเต้นดังในหู ความมืดในถ้ำกลืนร่างเธอราวหลุมศพ กลิ่นหินเปียกชื้นผสมกลิ่นเหงื่อของเธอ เอกหยุดที่หน้าถ้ำเสียงหายใจหนักดังชัด แสงไฟฉายส่องวาบตัดผ่านความมืดรอบตัว น้ำผึ้งตัวสั่นรู้สึกถึงความตายใกล้เข้ามา เอกพูดชื่อเธอเสียงเย็นชาดังก้องถ้ำ เขารู้ว่าเธออยู่ที่นี่ซ่อนตัวจากเขาไม่ได้ น้ำผึ้งกอดตัวเองมือเปื้อนโคลนและเลือด ผนังหินขูดผิวเจ็บแอ ใบหน้านั้นคือเอกสหายเก่าของธนา กลิ่นควันจากบ้านไม้ลอยผสมกลิ่นโคลนชายเลน ลุงชัยยืนนิ่งดวงตาแดงก่ำสะท้อนแสงจันทร์ น้ำผึ้งถอยหลังชนผนังกระท่อมที่ผุพัง ผู้ชายคนแรกกำมีดมองเอกด้วยความน้ำผึ้งจ้องหน้าเงาดำใหม่ใจเต้นระรัวราวกลองศึก ใบหน้านั้นคือเอกเพื่อนเก่าของธนา กลิ่นควันจากบ้านไม้ลอยผสมกลิ่นโคลนชายเลน ลุงชัยยืนนิ่งดวงตาแดงก่ำสะท้อนแสงจันทร์ น้ำผึ้งถอยหลังชนผนังกระท่อมที่ผุพัง ผู้ชายคนแรกกำมีดมองเอกด้วยความโกรธ กลิ่นเลือดและน้ำมันลอยจากเสื้อผ้าเขา ลุงชัยพูดเสียงต่ำคำพูดหนักแน่นน่าสะพรึงกลัว เขารู้ความลับของน้ำผึ้งความลับที่ธนาเกลียด น้ำผึ้งตัวสั่นคำถามผุดขึ้นในใจ ลุงชัยรู้ได้อย่างไรเรื่องที่เธอซ่อนไว้ ผู้ชายคนแรกหัวเราะเสียงแหบดังก้องในกระท่อม เขาพูดถึงธนาคำพูดเต็มไปด้วยความแค้น น้ำผึ้งมองทั้งสองความสับสนกลายเป็นความกลัว พื้นไม้เย็นเฉียบสัมผัสหลังเธอราวน้ำแข็ง